SHOWCASE สัปดาห์นี้ยังอยู่กับพี่ธงครับ
ครับ
ก็สวัสดีอีกสักหนึ่งครั้งนะครับพี่ธง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs>
<laughs> ครับ นี่ครับเทปที่มีสีสันต้องหัวเราะเริ่มก่อนทุกครั้ง
ไม่มัน ข้างในมันเยอะเหลือเกิน <laughs> เรียกขำไว้ก่อน
ก็คือต้องบอกว่าพี่ธงเคยมีเขาเรียกว่าความรู้สึกที่อยาก อันนี้คือได้ยินมาส่วนตัวอยู่แล้ว
ครับครับส่วนตัวเลย
ส่วนตัวเลยอยากจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพ คืออยากเป็นโปร
คือคือ
เกิดได้ยังไง
คือคือเบื้องต้นต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยเล่นกอล์ฟเพื่อ entertain อย่างเดียว ตีสนุกตีรับแขกกับผู้ใหญ่ตีเป็นไม่เป็นบ้างก็คือพูดตรงๆว่าหลายคนก็คงจะมีประสบการณ์ผมโดนอำไปก็ไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้เราได้เดินแล้วผมชอบบรรยากาศในสนามกอล์ฟโดยเฉพาะเวลาพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยเย็นๆนี่มันสวยงามมากนั่นคือเบื้องต้นที่เราชอบ
อืม
แต่มันเล่นไปหลายปีหลายปีเข้าฝีมือมันไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
ผมเล่นอยู่กับโปรพาอยู่กับคุณวิษณุอยู่
เลยฝีมือเลยไม่ได้ไปไหนเลย
เขาก็ไม่ไปไหนแล้วเออแล้ววันหนึ่งเราก็อยากตีดีบ้าง
<laughs>
<laughs> เราก็อยากตีดีบ้าง
อ๋อ
แล้วก็เคยได้โฮลอินวันนะสามครั้ง
อืม
เขาก็จะบอกว่าโชคดีโชคดีโอ้ยโชคดีนะฟลุกจังเลยอะไรเงี้ยผมอยากตีดีบ้างแบบไม่ฟลุกได้ไหม
อ๋อ
ก็คิดไว้ในใจอย่างนั้นตลอดเวลา ก็ดูคลิปแอบเรียนถามโปรคนนู้นคนนี้คลิปก๊อปดูดูดูเกือบทุกคลิปอะ
คลิปกอล์ฟ ครับ ครับ
โปรเมืองไทยโปรอะไรก็แอบดู
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมหรือเป็นโปรที่ชมอยู่เนี่ยจะเห็นชื่อผมว่าอยู่ใน
อ่า ที่ดูตลอดเวลา
ที่ไปดูดูตลอดเวลาแล้วทีนี้อยากเก่งบ้าง อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดคือผมอายุหกสิบแล้ว
ฮะ
ห้าสิบเก้ากุมภาปีหน้าเนี่ยผมหกสิบผมก็เลยคิดว่า
โอ้โห ขอโทษนะ
<laughs>
คุณอา
คุณอาแล้ว
นี่ไม่รู้ที่ผ่านมาตั้งแต่
คุณอาแล้ว
รู้จักกันมานี่เรียกพี่มาตลอด
คุณอาแล้วทีนี้ก็เลยแบบเอออายุ
นี่เอาจริงจะหกสิบแล้วเหรอ
จริงๆจะหกสิบแล้ว ปีนี้ห้าเก้ากุมภายี่สิบหกกุมภาก็หกสิบแล้ว
โอ้โห
ก็เลยคิดว่า
นี่ยังแข็งแรงมากเลย
ก็ก็รู้จักโปรพานี่แหละก็เอ๊ะไปสอบโปร
ผมยังจำได้ว่าผมเพิ่งจบมหาลัยที่เรารู้จักกันยัง
เออ อ่าอ่า อาจารย์เหลืองนะตอนนั้นด้วยเนาะอืม
ครับผมแม่ตอนนี้ผ่านมาเร็วขนาดนี้แล้วยี่สิบปีแล้ว
เร็วมากเร็วมากแล้วเราก็ไปดูเขาแข่งขันนู่นนี่นั่นก็เลยคือเออในอายุเราเนี่ยน่าจะมีรางวัลให้กับตัวเองหน่อยก็คือ
อืม
มีเป้าหมายว่าถ้าสอบสอบโปรซีเนียร์ได้จะเป็นเรื่องที่ดีใจมากแต่ไม่ได้ก็ไม่เสียใจเพราะว่าตอนนี้ก็ได้เรียนเรียนเรียนรู้ต่างๆนานาแล้วก็เรียนกับผู้รู้จริงๆด้วยนะครับผมเมื่อก่อนอายนะที่จะไปถามโปรถามอะไรนะเพราะว่ามันเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในวงตัวเองแต่พอเราเล่นกับเล่นกับโปรเล่นกับคนที่มีความรู้เนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันทำให้เราตื่นตัวที่จะที่จะกระหายที่อยากอยากจะรู้จริงอยากจะรู้จริงอันนั้นอันหนึ่งแล้วอันที่สองคือสุขภาพผมไปวิ่งก็ไม่ได้แล้วเข่าก็ไม่ค่อยดีมาเดินเล่นกอล์ฟเนี่ย
อืม ครับ อืม อยาก อยากจะทำ อืม ดีกว่า
ได้ได้สุขภาพได้อากาศได้อะไรเยอะมากเลย
อันนี้คือหนึ่งอย่างนี่คือต้องบอกก่อนก่อนที่จะเริ่มรู้จักกันอยู่แล้ว
ดีมาก
คือตอนหลังเนี่ยให้เวลากับการซ้อมที่แบบเยอะจริงๆแล้วแล้วมีวินัยกับการเล่นจริงๆอะไรเงี้ย
จริงจังจริงจัง <laughs> ครับ
เอาเป็นว่า กอล์ฟเนี่ยจะขั้นถึงโปรเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเจออุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายที่สมมติว่าจะข้าม
เยอะมาก
step จากนักกอล์ฟสมัครเล่นไประดับโปร
ยากยาก
มันยากแต่ว่าเชื่อว่าความพยายามอยู่ไหนความความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อ่า ครับครับ
ก็เลยวันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะร่วมตีกันสักเล็กน้อยดูบรรยากาศว่าจากที่ซ้อมมา
ขอรับ
<laughs> ที่ไปร่ำเรียนวิชาลงจากเขาเหลียงซานมา จะ เป็นยังไงบ้าง
ได้
วันนี้อยู่ที่สยามคันทรีคลับแบงคอกนะครับก็เป็นสนามที่
โอ้โห สนามดีมาก
สวยงาม
แล้ววันนี้อากาศดีด้วย
วันนี้อากาศดีมากเรามาแต่เช้านี่เสียงนกยังร้องเลยจิบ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 
อากาศดีมากๆเหมือนอยู่ที่อังกฤษเลยเนี่ย
อังกฤษเลย
อืม
อันนี้เสียงไก่เนี่ยฮะไม่เสียงนกอังกฤษมีไก่ด้วย
เวลา เวลา นี่ทาจักแร้เย็นเลย
เอาคนละนักกีตางูครับผม
อ๋อขอขอโทษขอโทษเอาเราตีกันดีกว่าครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยว อีกหนึ่งหลุมสวยครับของสนามนี้
สวยมากครับ
หลุมสิบสี่
โอ้
เอ่อลูกใหม่ไหมฮะ
ลูกใหม่ครับ
โอ้ถ้างั้นกรุณา เล็งซ้ายไป <laughs> หลุมนี้เป็น dogleg ครับ
มันตกน้ำใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ผมล้อเล่นแล้วแล้วเนี่ยอันนี้เป็นหลักการคิดเลยว่าห้ามคิดในแง่ลบ
อ่า อ่าใช่ต้องบวกต้องกล้า
ถ้าถ้าจะเป็นโปรถ้าจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพต้องคิดในด้านบวกเสมอ
อ่า ประโยคที่ผมได้จากโปรนะเผื่อท่านผู้ชมไปใช้ อย่ากลัว
ครับ
อย่าคิดว่าจะตีไม่ดี
ครับ
เอาเลยกล้า
ครับ
ไม่มีเสียไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
บทสรุป
ไปเลย
ทุกอัน
เสียหมด
<laughs> เดี๋ยวตีดีกว่าครับผม
ต้องซ้อมต้องซ้อม
ครับ
เฟดออกมาโอ้โหไปไหนไม่รู้
อืม โอเค
กลัวน้ำมากเกินไปท่านผู้ชม
ไม่ถือว่า ผมว่าโอเคนะเพราะอย่างน้อยก็อยู่แฟร์เวย์มุมซ้ายมุมเปิดเข้าธง
กลัว อ้าวเด้งมาแล้วเด้งเข้ามาแล้ว
โอเคโอเค
กลัวน้ำมากเกินไป
หลุมหลุมหลุมแรกมันต้องอย่างนี้พี่ธงถูกแล้ว
อืม
นี่สมก็เป็นโปรแล้วว่าที่โปร
ชมไปเรื่อย อือหือดอไหมโปร
ก็โอเคพอรับได้ฮะ
พอรับได้นะโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ตอนแรกนึกว่าออกซ้าย
ครับ
แปลว่ารู้โต๊ะ
อ่า
นี่เด็กโต๊ะเก่าป่ะฮะ
ทำไมฮะ
อ่าก็แหมมันมี slope
ตีฝั่งนี้ไหลลง
อ่าแนะนำเลยนะครับสมมติว่าใครมาตีที่สยามแบงคอกสยามคันทรีคลับแบงคอก
ครับ
มุมนี้คือหลุมสิบสี่ ฝากซ้ายเหมือนฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ฝากไปทางนี้ก่อนเลยปลอดภัย
ปลอดภัยไว้ก่อนเลย เพราะว่าอย่างที่เห็น ขวา
น้ำ
น้ำลึกจระเข้เลี้ยงหลายตัว ปลอดภัยไว้ทางซ้ายแล้ว slope เทมันลงมาอย่างเพราะเมื่อกี้พี่ธงยังบอกไว้ว่าเหมือนออกซ้ายแต่บทสรุปมันกิ๊กกลับเข้ามาอยู่แฟร์เวย์สวยงาม
ใช่ใช่ต้องออกซ้าย สวยเลย
นะฮะ
โชคดี
เชิญยิงระยะช็อตที่สองครับในฐานะที่กำลังจะเป็นโปรแล้วตอนนี้นี่
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหลา
โอ้โหไปขนาดนั้น
เหล็กเก้าไหมโปร โชคหน่อยเอาหน้าเหล็กช่วย หรือพิชชิ่งดี
อันนี้ต้องถนัดเลยฮะถนัดอะไรดีกว่า
ผมมาเหล็กเก้าผมว่ากินมันยกนิดๆอ่ะ
อ่าถ้างั้น เหล็กเก้าปฏิบัติ อันนี้คือยืนเล็งเล็งขวาเปล่าพี่พี่ลองดูเท้าพี่ธงดิเท้าขวาเท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวาเยอะไหม
เยอะ
อืม
ต้องเท่ากัน
ต้องเท่ากันหรือถ้ามุมเนี้ยเท้าซ้ายต้องต่ำกว่าเท้าขวาด้วยถ้าตีเข้าลูกมันต้องตีอย่างนี้แต่พี่พงพี่ธงจะคิดตีดอ
อื ม อืม
มันก็เลยต้องยืน ต่ำกว่าอย่างนั้นแหละ
เอาไปใช้นะครับท่านผู้ชมผมเป็นมนุษย์ทดลองครับ
จุดจบอยู่ที่ธงครับผมไม่มีผิดมีถูก perfect อือหือ looking good โอ้เยี่ยมมากครับ
ไปแก้ไขเอา
เยี่ยมครับ
เหล็กก้าขอบคุณครับ
ไม่เรียกว่าแก้ไขอันนี้เรียกว่าตีดีครับผม
ขอบคุณครับ นี่ของโปรนะครับลูกที่ได้มา กัดลูกมันมาก ไปขึ้นไปโอ้โห
ความเนียนละเอียดของหญ้านี่นึกว่ากรีนนะฮะ
ละเอียดมาก พัดได้อย่างนี้ อย่างนี้ชอบเลย
อันนี้คือสิ่งที่มั่นใจที่สุด
มั่นใจที่สุด
คือคิดอยู่แล้วว่าพัตเตอร์ดีกว่า เพราะมุมนี้มันก็เหมือนพัตแล้วฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็เก็บพาให้ได้ก็ happy แล้ว โอ้โหเยอะไปเยอะไป อือหือ
แรงไปนิดนึง
กรีนกรีนกรีนแบบขนาดทางขึ้นนะท่านผู้ชม กรีนละเอียดมาก สวยงามเก็บไป
โอ้โห
โอ้โห
เลี้ยวหลบซะอย่างนั้น
อือหื
โอ้โหนี่นี่ขนาดพูดแบบ
อ
ดูจากเกม <laughs> ถือว่ามีการมุ่งมั่นในการซ้อมมาพอสมควรแล้วก็
ครับ ครับ
เกมดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
แต่เชื่อว่าอย่างหนึ่งที่ยังไงก็ยังเป็นอุปสรรค ที่ต้องบอกว่ายากสำหรับนักกอล์ฟและสำหรับทุกๆคนพี่ธงคือช็อตอะไรครับ
ทราย
โอ้โหทราย
ลงทรายนี่โอ้โห เปลี่ยนจากทอทหารเป็นตอเต่านี่ตายเลย
<laughs>
<laughs> ทรายตายเลย
เออ
พอเห็นทรายแล้วใจมันโอ้โหโปรมันมัน
นี่คืออุปสรรค
อุปสรรคมากเลยจะหงายแค่ไหนจะถึงให้เราจะดูเข้ามาเยอะแยะมากมายนะวางเหล็กให้อยู่ขนาดนี้ปาดไปไม่ต้องไม่ต้องแรงหวานหวานไป
ก่อน แล้วแล้วให้เวลาการซ้อมทรายถือว่าเยอะไหมครับพี่ธง
โดยมากผมผมคิดว่าเหมือนผมคือจะอายไม่ค่อยซ้อมทรายแล้วหาที่ซ้อมทรายยากมาก
อ่าอันนี้นี่เป็นปัญหาที่ทุกคนเจอเพราะว่าหนึ่งไม่รู้จะไปซ้อมที่ไหน
ครับครับ จะซ้อมที่ไหน
ซ้อมยากนิดนึงแล้วบางทีจะไปซ้อมก็กลัวจะโฟ
ซ้อมยากนิดนึง ใช่แล้วก็เดี๋ยวทรายกระเด็นขึ้นกรีนเขาอะไรเขาต้องมากวาดใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย
โฟ อ๋อ ครับ
โอ้โหอันนี้สำคัญ
แม่แต่อย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมคุยไปคุยมาผมเพิ่งแอบเห็นขออนุญาตครับ
ครับ
นี่ครับดูท่านผู้ชมที่บอกว่าช่วงนี้อยากจะเป็นโปรดูซ้อมซ้อมจนนิ้วแตกจริงๆฮะนี่เพิ่งเห็นเมื่อกี้ฮะ
ซ้อมจน เจ็บเจ็บ
โอ้
ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มเบาแล้ว
เริ่มกำเริ่มเบาแล้ว
ไปเล่นกับเพื่อนที่บางปะกงนะ
ครับ
โอ้เห็นเขาตีทุกคนตีเบาหมดเลยอ่ะ
อืม
ผมถึงถามโปรว่า มันเกียร์ไหนไงเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ยิ่งมันตีเบาโอ้โห
อ๋อ
impact ลูกมัน หน้าไม้มันทำงานเองอะเนาะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็มาเราเดี๋ยวเราไป
ฮะ ครับ
ระเบิดทรายกันสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยว
เอาเอาเอา
แต่ก่อนที่มันจะเพิ่มความยากในฐานะจะเป็นโปรแล้วจะคิดว่าพัฒนา
ครับ
ต้องเจอเป็นการแข่งขันเพื่อเพิ่ม pressure สักนิดหนึ่ง อ่า
ได้ยินดียินดีซ้อมเลย
อ่า มีบทลงโทษสักหน่อยหนึ่งสมมุติว่าถ้า
ได้อ๋อแข่งแข่งระเบิดทราย
แข่งระเบิดทรายเจอกันสักสาม
อ๋อ
สามจุด สองจุดสามจุด
ได้ได้ได้
แล้วก็นับแต้มถ้ามีบทลงโทษไหนๆมา
อือฮึ
showcase แล้วบทลงโทษต้องมี
อือฮึ อือฮึ
ถ้าแพ้ ถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าผมแพ้
อือฮึ
มีรางวัลให้จากทาง TeeOff
โอ้ได้เลย
เรียนกับโปรคนไหนก็ได้ที่เป็นพิธีกรใน TeeOff
อ้าว
บวกกับ gift voucher จากสนามดังๆต่างๆหนึ่งสนามโอ้โห
อ้าวอ้าวเพื่อนผมโทรหาผมแล้วตอนเนี้ย
มัน ชนะแน่นอนเลย
<laughs> ขอให้ชนะจะได้ไปเล่นสนามไหน
แต่ถ้าแพ้
ถ้าแพ้
เดี๋ยวผมจะอาจจะบอกนิดนึงอาจจะต้องมีหลายๆคนที่อยาก
จะลงผมก็มีบทลงโทษเหมือนกัน
มีบทลงโทษเหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบหลังจากแพ้ แต่เดี๋ยวไปดูเรื่องเบิร์ดทรายอุปสรรคของพี่ธงครับ
เดี๋ยวลองดู
เอาละครับมาถึงสถานการณ์ที่ สำคัญความยากของ อุปสรรคในเกมกอล์ฟของพี่ธง
ครับ
คือบังเกอร์
อือฮึ
อันนี้คือทรายต้องบอกว่า ข้างกรีนหลุมสิบสี่จริงๆเนี่ยถือว่าเป็นทรายลาย basic ดีกว่า
อือฮึ
เพราะหนึ่งจุดตกเข้าไปมีพื้นที่ให้เล่น
ครับ
ห่างจากขอบก็ประมาณสักเจ็ดหลา
ครับ
โดยประมาณตกไหลซึมเข้าไปก็ได้พัดละ
ครับ
ขอปะทะกันเลยครับเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ผมตั้งโจทย์ให้สองสถานการณ์
ขนลุก <laughs> ไม่ได้ปวดเข้าน้ำ
โอ้โหทั้งนั้นมีห้องน้ำซุ้มทางด้านหลุม อ๋อ เจอเลยฮะเอาสองสถานการณ์เดี๋ยวเอาสถานการณ์แบบ
<laughs> อ่า
basic
อือฮึ
ใครใกล้กว่าพอหนึ่งคะแนน
อ๋อได้ครับ
แล้วก็ไปที่มันเป็นโจทย์ยากของตำแหน่งที่มันยากของหลุมนี้ว่ามันอีกสถานการณ์หนึ่ง
ฮะ ครับ
เชิญกันเลยครับ
ครับ
เยี่ยม อืมได้อยู่แต่ทิศทางใช่เลยแต่ลึกไปนิดเดียว
แต่ไกลไปหน่อยทิศทาง ลึกไปหน่อยนึงเอาแล้วครับ
ถือว่าใช้ได้ครับ
อะไรอ่ะ ใช้กราฟิกช่วยป่ะ
มือตกไปนิดเดียวเอง
โอ้โห ตาย
โอ้โหเหมือนผีเสื้อเกาะบนผิวกรีนอย่างคอนเซปต์ผมว่าครับผม
ชิปดีออกแต่ เออ
ก็ หนึ่งลูกนี้
ครับ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
เหลืออีกหลุมหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งขออนุญาตขึ้นนำก่อนขอบพระคุณครับ
ได้ครับ โดนน้ำไปแล้วหนึ่งนะครับถ้าหลุมหน้าผมเสมอหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะมีในเรื่องของ Sudden Death Playoff เดี๋ยวเราไปหลุมยากของบังเกอร์หลุมสิบสี่ครับ
อ้าว ไปครับ หลุมนี้ใช่ไหมที่บอกว่าโหดสุด นี่มันหน้าผาหรือเปล่าเนี่ย
ระวังระวังฮะเดี๋ยวอาจจะลื่นได้ สูงเหลือเกินสูงชัน
สูงมากสูงมาก
คือพูดง่ายจากช็อตสองถ้าใครพลาดมา
หมายถึงว่าทะลุมานี่นะ
ทะลุมาคือเลยธงมาหน่อยเดียวอะแล้วมาหลุดบ่อนี้
จบเลย
โอ้โหสถานการณ์เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน หนึ่งช็อตยอดยากของเกมกอล์ฟครับบังเกอร์ไกลแล้วก็
ครับ
ระเบิดทรายเข้าหาน้ำ
อืม
บวกกับเป็นทางลง
อืม
แม่ฟังแล้ว
ยากมาก
นี่คุณบรรยายกีฬาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเอางี้ผมเริ่มก่อนแล้วกัน
ให้พ่อพาก่อนเลย
ในฐานะที่นำก่อน
ได้ผมขออนุญาตยืนดูได้ไหม
ได้ครับผม
อาจจะลอกการบ้านวิธียืนหน่อย
ได้เลยครับผม
โอ้โหยากหลังเป็นน้ำทางลง
โอ้โห หน้าเป็นน้ำเลย
เออน่าต้องตกหยุดอยู่นะโปรพาหรือไง
ถ้าเล่นเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะหยุดแต่ถ้าเล่นวันธรรมดาไม่หยุด
ไม่หยุดนะแล้วแต่นะเอาเอา
ครับ ครับ
แบบตีให้มันนักขัตฤกษ์ก็ได้
ครับผม
ไม่ต้องหยุด โอ้ย หวานมากเลย
โอ้โห
เสียงเสียงเสียงโดนโดนลูกบอลเข้าบอลนี่เหมือนเหมือนตีบนหญ้าเลยอ่ะ
เสียงมันแบบซึบเลย
เออ
แต่ต้องระวังในเรื่องของ มุมเข้านี่มันเหมือนเท โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
พอได้นะ
เอาเฉือน ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> ไปดูดิไปดูดิ
แล้วสรุปว่าใครต้องสอนใครเลยครับถ้าระเบิดอย่างเงี้ย
ไปดูดิไปดูดิ
แล้วไหนบอกว่าเป็นอุปสรรคนะระเบิดอย่างนี้ไม่ใช่อุปสรรคนะ
ก็แอบดูโปรยืนดูโปร set up ผมแอบดูนะโปรยืนเปิดซ้าย
โอ้โหใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าฮะ
แล้วก็ลากไม้แบบพอสมควรน่ะ แต่ไม่กล้าหงายเหล็กเท่าโปรนะ
โอ้โห มันสูสีจนต้องบอกว่าขอลองอีกสักทีได้ไหมเพราะว่ายังตัดสินอันนี้ไม่ได้
อืมเอาขาดขาดชิดธงเลย
อ่ะโอเคเอาแบบ
มา ขาดขาดเลย
ขาดขาดเลยทีเดียว ช็อตเดียว อีกหนึ่งช็อตที่ไม่ง่าย
ครับ
เชิญครับพี่ธงพี่ธงสีดำครับผม
ผมเลยนะ
ครับ อืมเยอะไปนิดนึง
เยอะไปเผื่อเยอะ
เอาละครับตอนนี้ตั้งโจทย์นะเอาเอาพอรับได้พอรับได้พอรับ้ได้
เอาเอา โอ ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ก็ถือว่าเป็นการเบียดเบียดกันเพราะว่า
ครับ
นี่คืออุปสรรคที่เชื่อว่าไม่ใช่แค่พี่ธงคนเดียว
ครับ
ที่จะต้องพบปะแน่นอนในเกมกอล์ฟ
โอ้โห
เพราะว่าบังเกอร์นี่มันก็ มีวิธีการเล่นหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆแบบ
อือฮึ
อยู่ที่แต่ละคนจะดีไซน์แต่ที่สำคัญต้องซ้อม
ครับ ถ้าเทแล้วอารมณ์เสียเข้าไปอีกบวกกับโมโหเข้าไปอีกโอ้โหสกอร์หลุดเลย
เนี่ย
หลุมนั้นหลุดยาวเลย
เพราะว่าเกมกอล์ฟครับมันไม่ใช่แค่ ลูกเล่น ที่ไม่ใช่ไกลอย่างเดียวไม่ใช่แม่นอย่างเดียวมันต้องมี
ครับ ครับ
ลูกอื่นประกอบด้วยแล้วที่สำคัญ
ครับ
ต้องซ้อมด้วย
ต้องซ้อมด้วยต้องซ้อมด้วย
แม่
ครับ
จะล่ำลาก็ลำบากแล้วยังลาไม่ได้
โอ้โหถ้าผมชนะเมื่อกี้นะเพื่อนผมดีใจทุกคนได้ gift voucher ได้สนามดีๆได้เรียนกับโปรฟรีอีก
โอ้โห
โอ้โห
แต่โจทย์ที่พูดมายังให้เหมือนเดิม
คือ เหรอ
แต่
ทำไมผมต้องโดนลงโทษ
โดนโดนลงโทษ
คือ
ในฐานะที่มาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนพี่ธงเคยไม่ใช่เป็นผู้กำกับเมื่อก่อนคือนักร้องวงดัง
ครับ สามโทน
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 และเพลงที่ดัง
บุ๋มบิ๋มถนอมธงชัย
ใช่เพลงที่ดังที่ผมยังจำติดใจที่คุณพ่อร้องให้ฟัง
อืม ครับ
น้ำตาฟ้าต้องบอกคุณพ่อร้องนะผมไม่ทันผมยังวัยรุ่นอยู่
นี่ นี่คุณจะลงโทษผมโดยการให้ผมร้องเพลงนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าอยากฟังแบบสดๆเรียวๆสักหนึ่งท่อนแบบเอาท่อนที่มันแบบจับใจจริงๆขออนุญาตเป็นเกียรติสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห ต้อง คอนเสิร์ตล่าสุดผมร้องเอาผมเอาท่อนจบมาร้องท่อนหัว
แล้วฮะจำผิด
คนดูคนดูขำกันใหญ่เลย ต้องขออนุญาตหมอหวังนะครับหมอหวังอนุศักดิ์สมหวังอนุศักดิ์เสถียรเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงแต่เขาบอกผมไว้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
เอาพี่ธงทำสบายเลย แม่โดนลงโทษโชคดีท่านผู้ชม
ขออนุญาตรับฟังครับ
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบน ต้องมาร้องไห้เพราะใคร
อืม
หรือฟ้าสงสารคนอย่างฉันถูกหลอกเรื่อยไป ถูกเขาลวงเขาลวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง ฝนฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งมารดตัว รดหัวใจฉันจนชา อุ้ยขนลุกพอละ
โอ้โหงั้นขอลาเลยครับแม่สุดยอดจริงครับ
ขอบคุณมากครับลาท่านผู้ชมครับ
กรรมไร้วาสนาเขาเลยไม่รักไม่ยอมพูดจา หลอกลวงให้ฉันต้อง